Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel, back to my place.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาพบกับช่องฟิล์มจ๋าอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิว นะครับเป็น125นะครับ125ตัวไหน ตัว R ครับเป็น125ตัว R แต่แปลงนะครับแปลงทำเป็น รถวิ่งนะครับรถวิ่งบนเขานะครับ รถขึ้นป่านะครับเป็นรถเที่ยวป่านะครับ เราก็มาทำแบบ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับมารีวิวว่าเราไปทำไป ดามโครงตรงไหนมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา บอกกันนะครับไปเลยครับ
ชุดบนนะครับก็จะเป็นประกับทัดรอบนะครับของยี่ห้ออะไรไม่รู้อะ ไม่ได้เอา แล้วก็จะเป็นปั๊มเบิกใหม่นะครับ ปั๊มบนปั๊มล่างเบิกใหม่หมดนะครับแล้วก็จะเป็น
Wow.
หน้าชุดหน้า VR แบบแปลงนะครับ ก็ เกียร์ก็ใหญ่ไอสัตว์เท่าไข่ผมเลยนะไข่ผมก็จะประมาณนี้
Wow.
แล้วก็จะเป็นปลอก กันฝุ่นนะครับเป็นปลอกกันฝุ่น ราคาก็ไม่ได้ใหญ่นะ นี่ลงมาด้านล่างครับปั๊มเบิกใหม่สายบีครับ แล้วก็จะเป็นขาจับปั๊มงานสร้างนะครับ นี่ครับ งานก็จะประมาณนี้นะฮะจานจอ ดุมแล้วก็จะเบิกใหม่ หมดนะครับท่านี้
ขอบของอะไรครับ
ขอบของ รอม ยี่ห้ออะไร
นี่ครับยางเป็น 70/100 นะครับเป็นขอบ 17
ล้อหน้าเป็นขอบ7นะครับคันนี้ แล้วก็จะเป็นบังโคลนนะนี่ฮะบังโคลนวิบาก ก็ตามที่วัยรุ่นใส่กันนะวัยรุ่นวิบากแต่ปลานะ โชค ติดรถฟิเตอร์นะ นี่ก็เป็นชุดดามโครงนะ เป็นงานอะไรไม่รู้เป็นงานซื้อมาตามในกลุ่มนะครับกลุ่มวิบากไทยแลนด์นะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นชุดปักเท้านะปักเท้างานสร้างนะ งานก็โอเคพอได้อยู่ตามราคานะ เป็นปักเท้าพับได้ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็จะเป็นอาร์มโซนิกต่อ3 นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่หูโช้ค มีตัวบังตัวดันโซ่ด้วยนะ ฮะสัตว์
สเตอร์เป็นเท่าไหร่ครับ
สเตอร์หน้าเป็น14นะครับ แล้วก็หลัง45นะครับนะ ก็จะเป็นโช้ค OKD ครับ นี่ครับดูความแข็งนะครับนะ ก็ได้อยู่นะ ส่วนยางหลังกับ ก็จะเป็น 90/100 ขอบ 17 นะครับดุมหลังโซนิกนะครับ ต่อฝั่งนี้นะ ชุดหลังก็เป็นชุด ดิสนะครับ เป็นปั๊มหลังโซนิก ก็เป็นยกชุดโซนิกนะครับ ชุดหลังนะครับ
Wow.
นี่ครับปั๊มกระทุ้งครับ พักเท้างานสร้างครับตามที่บอกไว้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับตัวนี้ แต่จำไม่ได้ครับราคาเท่าไหร่นะครับ แข่งกิฟท่องานสแตนเลสครับ แล้วก็ท่อ PP Speed ครับ ก็ประมาณนี้ครับคันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับใต้เบาะก็ ไอสัตว์เปิดไม่เปิด ไม่มีอะไรนะฮะใต้เบาะก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่เดี๋ยว
คาบูอะไรครับ
คาบูเอ็นโปรนะฮะ
เนี่ยเป็นคาบูเอ็นนะครับ ลูกนี่คือ ไม่บอกนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่านี่เป็นรถของ เนี่ย อ่านชื่อครับอ่านชื่อครับ เป็นรถนะครับ
บ่าวภูมิรถบ่าวภูมินะครับ
SK นะครับภูวดลครับเทียบฝันตรงสุดนะครับผม
ไป
นี่นะครับ
โดยรวมก็จะ
ก็ มีอยู่ไม่กี่อย่างครับผม มีอยู่ไม่กี่อย่าง
โดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะมาฟังเสียงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา สตาร์ทให้ฟังกันนะครับโอเคครับ
ไม่ต้องถามนะครับฟันคุยๆเลย เอาดอก
โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว จะให้ดูตอนแบบตอนท้ายนะครับ
ขับขี่กันนะครับ
ตอนท้ายเดี๋ยวจะ ขับขี่ให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะ ขี่ให้ดูว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผม นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารถทำอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวจะขับไปดูกันนะครับโอเค นี่นะครับก็ เป็นวิบากนะครับเป็น125นะครับ มาขับไปดูแล้วครับทุกคน
Cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.